อายุถ้าคิดว่าอายุมากแล้วไม่ควรจะเล่นเนี่ยผมว่ากลับไปคิดใหม่นะครับเพราะว่าเรื่องการพัฒนาสมองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับเพื่อเป็นการ
ครับ สมองไม่ได้ใช้แล้วก็จะสมองไปเรื่อยๆครับ
ทำให้ ป้องกันอัลไซเมอร์ <laughs> สมองฝ่อด้วย
สมองฝ่อ <laughs> ครับ
อะไรครับแบบขอบพระคุณมากนะฮะ ท่านสวัสดิ์ที่ได้กรุณานำเรื่องที่น่าสนใจมาพูดมาคุยทำให้เราได้มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เล่น Facebook เนี่ยไม่จำกัดวัย
ครับ
และเนี่ยน่าสนใจที่จะ
ครับ
หันไปเล่นตามที่ท่านได้แนะนำนะฮะได้พูดคุยกันมาวันนี้ขอบคุณฮะที่ท่านให้เกียรติกับทางรายการเรานะฮะขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมรายการเราหมดเวลา ก่อนจากกันวันนี้ขอบคุณไปที่ผู้ให้การสนับสนุนรายการนะครับขอบคุณไปที่บริษัทไทยศรีประกันภัยสาขาอุดรธานีคิดทำประกันภัยคิดถึงบริษัทไทยศรีประกันภัย 042-247-206 วันนี้ผมพร้อมด้วยแขกรับเชิญนะเราต้องล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ